จากสิ่งที่เกิดขึ้นผมขอน้อมรับ ความผิดทั้งหมดนะครับไม่มีคำแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอโทษแฟนเพลงทุกคนนะครับ ขอโทษต้นสังกัดนะครับ ขอโทษครอบครัวนะครับ ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะครับ
ผลออกมาก็คือท่านเห็นตัวเลขที่สมควรที่กำหนดให้จำเลยรับผิดก็คือ 4 ล้านบาทครับพร้อมด้วยดอกเบี้ยตามกฎหมาย
ทุกการกระทำมีราคาที่ต้องจ่ายเนาะตอนนี้เขาคงทราบแล้วว่าราคาที่เขาต้องจ่ายคือเท่าไหร่ก็ตามนั้นนะคะ
แซบลืมไปเลยค่ะคุณผู้ชม กับประโยคเด็ดฉลองชัยชนะของคุณจูนเพ็ญชุลี อดีตภรรยาของหนุ่มกะลาที่เคยตกเป็นข่าวใหญ่เมื่อปีที่แล้ว จากกรณีนักร้องซอฟต์ร็อกเสียงนุ่มนอกใจภรรยา โดยในคดีนี้คุณจูนได้ตัดสินใจฟ้องสาวคู่กรณี ที่เชื่อว่าเป็นมือที่ 3 โดยเรียกค่าเสียหายทั้งหมดเป็นเงินจำนวน 10 ล้านบาท และแม้จะมีการนัดไกล่เกลี่ยกันอยู่หลายครั้ง แต่ทางด้านสาวคู่กรณีก็ไม่เคยโผล่มาเลยสักครั้งเดียว จนกระทั่งช่วงต้นปีที่ผ่านมาศาลได้ทำการพิพากษาว่าสาวคู่กรณีมีความผิดจริง จึงได้สั่งให้คู่กรณีชดใช้เงินให้คุณจูน เป็นเงินจำนวน 4 ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ยตามกฎหมาย กลายเป็นว่าคุณจูนของเราได้รับชัยชนะในศึกครั้งนี้ไป พร้อมกับฝากข้อความสุดแซ่บส่งท้ายไปถึงสาวคู่กรณีว่า ทุกการกระทำมีราคาต้องจ่าย ตอนนี้เขาคงทราบแล้วว่าราคาที่เขาต้องจ่ายคือเท่าไหร่ แต่เอ๊ะดูเหมือนว่าอีกฝ่ายเขาจะไม่รู้ราคาที่ต้องจ่ายอย่างที่คุณจูนคิดนะสิคะ เมื่อล่าสุดทนายพัฒน์หรือทนายเมียหลวงออกมาอัปเดตว่าคุณจูนขอเรียกค่าเสียหายเพิ่มเป็น 10 ล้านบาทตามเดิม หลังอีกฝ่ายไม่ยอมจ่ายและปฏิเสธข้อกล่าวหา โดยทนายพัฒน์กล่าวว่าสำหรับ FC ที่สอบถามคดีแม่จูนนะครับ ว่าคดีถึงไหนแล้ว ขออัปเดตนิดนึงครับ หลังจากที่ศาลเยาวชนและครอบครัว จังหวัดลพบุรี ตัดสินให้แม่จูนชนะ 4 ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ยตามกฎหมาย ปัจจุบันจำเลยอุทธรณ์มาว่าไม่ผิด และไม่ยอมจ่ายตามยอดที่ศาลตัดสิน และขอให้ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษวินิจฉัยใหม่ ส่วนแม่จูนในฐานะโจทก์เห็นว่าเมื่อจำเลยไม่สำนึกก็สมควรไม่ยอมเช่นกัน ขออุทธรณ์โต้แย้งให้ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษตัดสินจาก 4 ล้านให้เป็น 10 ล้านตามที่ขอตั้งแต่ต้น ทุกคนก็ใช้สิทธิ์เต็มที่ให้ศาลใช้อำนาจตัดสินชี้ขาดไป แม่จูนหวังว่าคดีนี้จะเป็นบรรทัดฐานให้หลาย ๆ คนใช้สิทธิ์ตามกฎหมายเต็มที่ งานนี้แม่จูนก็ได้แชร์ข้อความของทนายพัฒน์พร้อมกับระบุข้อความแซ่บๆไปเลยค่ะว่า 4 ล้านน้อยไปหรอคะ สงสัยต้องให้ถึง 10 ล้านเพื่อให้สมฐานะ CEO ได้ค่ะ แม่จัดให้ ท่ามกลางกำลังใจจากชาวเน็ตต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าจัดให้หนักๆไปเลยจ้ะแม่ ไม่รู้ว่าบทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร สาวคู่กรณีจะสามารถลบล้างมลทินจากการถูกตราหน้าว่าเป็นเมียน้อยได้หรือไม่ หรือคุณจูนจะได้รับชัยชนะอีกครั้งหนึ่ง เราคงต้องรอติดตามกันต่อไป หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม แอดจะนำมารายงานให้ทราบกันต่อไปนะคะ